สวัสดีครับสำหรับ FC ในช่องของชัยรถสวยนะครับผมวันนี้ครับชัยก็จะมารีวิวรถสวยเข้าใหม่กันอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้เลยนะฮะ เป็นเจ้า Honda CRV นะครับปี 2014 ครับผม รุ่น 2.0e นะครับ 4 Wheel Drive นะฮะขับ 4 นะฮะคันนี้เลยนะครับ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆสวยๆกันเลยนะครับ รูปร่างหน้าตานะครับออกเป็นตัว Minor Change แล้วนะฮะเรามาดูความสวยงามรอบรถกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ คันนี้ไฟคู่หน้านะครับจะเป็นในส่วนของ Multi Function Projector นะฮะ หลอดไฟลูกแก้วนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับกระจังหน้า3ชั้นนะครับโลโก้ Honda นะครับเป็นโครเมียมนะครับสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับผม คันนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับเป็นสียอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับของ CRV นะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับติดรถมาก็คือล้อแม็กแท้จากโรงงานนะครับ อัลลอยแท้นะครับผม เป็นยางขอบ 17 นะครับ นะฮะ ยางปีขอบ 17 อัลลอยแท้ 4 ล้อนะครับจากโรงงานกันเลยนะฮะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกให้ด้วยนะครับ ตัวรถเดิมบางทั้งคันนะครับคันนี้นะฮะ จะได้ในส่วนของ กันศาสตร์ด้วยทั้งประตู4บานนะครับผม มีบันไดข้างทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับไว้เหยียบขึ้นนะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับ นี่นะฮะ ความสวยงามของตัวรถคันนี้นะฮะผมให้ดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับ ไฟท้ายออกแบบมาได้แบบสวยงามนะครับไฟใหญ่นะฮะ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวและไฟถอยนะครับ คันนี้จะมีสปอยเลอร์หลังเป็นไฟเบรกไว้ให้ด้วยนะครับและก็ เสาอากาศแบบคีบปลานะฮะ เติมน้ำมัน E85 ได้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวขับ 4 นะครับ 4 wheel drive นะครับ ขับ 4 4 wheel drive สวยงามมากเลยนะครับคันนี้นะฮะ ตัวรถเดิมบางทั้งคันนะฮะสวยรอบคันกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ รถเพิ่งเข้ามานะฮะ ปี 2014 2.0e นะครับ ให้ดูความสวยงามของตัวรถกันไปก่อนนะครับ ปี 14 2.0e นะครับ 4 wheel drive นะฮะสีเทาดำนะครับสียอดฮิตนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมในห้องผู้โดยสารกันเลยนะครับตามมาครับ เริ่มจากแผงประตูกันก่อนเลยนะครับ เป็นสี two-tone นะครับ สีขาวตัดกับสีเทานะครับ นี่นะครับ ระบบกระจกนะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยพร้อม central lock นะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะ นี่ ภายในกันเลยนะครับ เบาะคู่หน้านะฮะเบาะคนขับนะครับ จะเป็นในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับเบาะคนขับนะครับ เบาะเป็นเบาะสีครีมหนังแท้นะฮะนั่งนุ่มนะครับผม ส่วนออปชั่นต่างๆนี่เลยพวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแอร์ดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระยะทางการใช้งานกันดูนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ระยะทางการใช้งานคันนี้ใช้งานไปเพียงแค่ 47,700 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้นะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับ ให้ดูความสวยงามของคอนโซลกลางนะฮะ เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับ เครื่องเล่น MP3 ติดจากโรงงานมาเลยนะฮะ สวยๆกันเลยนะครับ ท่านที่มองหารถ SUV ระดับนี้นะครับ มาดูคันนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังแน่นะฮะเดี๋ยวเรามาชมโซนด้านหลังกันต่อครับ มาดูทางฝั่งห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับผม กว้างขวางนั่งสบายนะครับเบาะสีครีมนะครับพร้อม เบลต์นะครับ2จุดนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารนะฮะในแล้วรวมไปส่วนของ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ แอร์หลังเพิ่มนะครับจะได้กระจายความเย็นได้ทั่วถึงครับห้องหลังห้องผู้โดยสารกันเลยนะครับ นี่นะฮะ มาดูด้านหลังกันเลยนะครับด้านหลังกว้างขวางนะครับเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ นี่นะฮะเก็บสัมภาระได้เยอะแยะมากมายกันเลยนะฮะ ชมความสวยงามภาพรวมนะฮะ ดูหัวน็อตก็ได้ครับ หัวน็อตนะครับเดิมๆไม่มีขยับนะครับอันนี้ฝั่งขวา มาดูฝั่งซ้ายครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ รถไม่มีชนนะครับรถไม่มีน็อตขยับกันเลยนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับสำหรับคันนี้นะครับดูความสวยงามของห้องเครื่องกันเลยนะฮะ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ คานเดิมน็อตเดิมนะครับจุด mark เดิมนะครับไม่มีขยับนะครับน็อตนะครับ สวยๆกันแบบนี้เลยนะครับรถเรารถคัดเกรดนะฮะ นี่นะครับ ให้ชมความเดิมๆเลยนะฮะดูหัวน็อตก็ได้ครับเห็นไหมครับ หัวน็อตเดิมเลยรอยจุด mark ต่างๆเนี่ยนะครับ จุด mark สีอยู่ครบนะครับเครื่องแห้งนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มนะฮะเพราะรถใช้งานเพียงแค่หลักหมื่นนะฮะหลัก 40,000 กิโลนะครับดูแลรักษาดีมากๆเลยนะฮะ นี่นะฮะดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตเดิมเลยนะฮะ สวยงามมากเลยนะครับคันนี้นะฮะ ให้ดูความสวยครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับเครื่องไม่เคยถูกแกะถูกถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับค่าตัวคันนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ Honda CRV 2.0 E 4WD ได้ปี 2014 คันนี้นะครับ ทางร้านเปิดขายเพียงแค่ราคา 659,000 บาทนะครับ 659,000 บาทนะครับลูกค้าที่มีเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์กันเลยนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์กันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สนใจดูรถคันนี้ได้ที่ถนนสุวินทวงศ์ซอย 4 นะครับร้านบอยออโต้กรุ๊ปนะครับผม หรือติดต่อหาชัยได้ที่เบอร์ 0879152423 นะครับ 0879152423 นะครับเพื่อโทรสอบถามทางและก็ให้คำปรึกษาด้านเรื่องของไฟแนนซ์นะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไว้ให้ชัยเพื่อชมคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ